มีนหันมา อยู่นะคะ นี่สวยไหม
หอย
นี่คือในรถเราเป็นแบบนี้ นี่อันนี้ขาเราเอง อันนี้ก็คือเพื่อนเรา น้ำ <laughs> โอเค
น้องหรือเปล่าฮะ น้องหรือเปล่าเลยขอดู
นี่ บ๊ายบาย
นี่เคสลาบู
เรา เราอยู่ในรถทัวร์แล้ว อืมทุกคนตอนนี้เราอยู่ในรถทัวร์เรากำลังจะไปพิพิธภัณฑ์ศิลปะ อันนี้เป็นเคสโทรศัพท์เพื่อนเรานะคะ จะเป็นเคสลาบูบู จะเปิดให้ดูนะคะ ว่าเครื่องเพื่อนเราเป็นเครื่องของ vivo นะคะ นี่ค่ะ อุ้ยกล้องสวยมากเลยค่ะ เออ รหัสอะไรคะเพื่อน ไม่รู้
ใช่ไหมนะ
นี่นะ นี่นะคะเพื่อนเรา อันนี้เป็นบรรยากาศตอนนี้ โอเค ทุกคนเราจะไปกินนมแล้วค่ะทุกคน
ใช้ใบหน้าแต่มีรหัสนะ
<laughs> ซึ่งตอนนี้นะคะเราจะ
น้ำนาย
แฮมเบอร์เกอร์มาอะไรอ่ะ
ทำไมถึงน้ำนายอยู่บ้านไกลจัง
ก็ไกล
สวัสดีค่ะ
แต่ซื้อนางสกินไปแล้วนะ
นี
โอ้ช่างมันเถอะ
่
เนี่ยค่ะเพื่อนเรากำลังถ่ายคลิปอยู่ แล้วเราจะเอาเบอร์เกอร์มากิน
อันนี้คือที่ทำงานไง
อันนี้เบอร์เกอร์เหรอคะ
เธอหยุดกินไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้ค่ะเราหิว โอเคค่ะตอนนี้นะคะ เราต้องไปกิน
รถติดนะคะ
เราตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะกำลังจะ
รถติด
กำลังจะกินค่ะทุกคนแต่เราไม่สามารถแกะได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้
พี่ขอสลัดนะ พี่อยากถ่ายกล้อง
โอเค ไม่เอาอ่ะ โอเคนะคะตอนนี้
พี่ไม่เสียสละให้น้อง
เราต้องขอไปกินก่อนนะคะ ทุกคน โอเคตอนนี้มาต่อแล้วนะคะ โอเคเราก็จะมากินเบอร์เกอร์
ตอนนี้ก็
ของเรากันนะคะ
ตอนนี้แปดโมงห้าสิบเก้า
แกะเบอร์เกอร์อุ๊ย
ว้ายพี่นายน้องเกือบ
อ๋อเบอร์ เบอร์เกอร์อุ้ยอร่อยมากทุกคน เฮ้ย อร่อย มันอาหารเด็กเรากินแล้วแล้วเขา อ๋อเหรอ
นี่นะคะเพื่อนเราค่ะน้ำนาย
เบอร์เกอร์ออกปาก
เบอร์เกอร์แท็บเล็ต
ขอเก็บก่อน เก็บเรียบร้อยแล้วทุกคน เออ เห็นแล้วไหมอ่ะ โอเค โอเค เราอยู่นี่ เรากำลังจะถึงแล้ว ถ้าถึงแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูเลยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะเอาไปลงนะคะทุกคน เพื่อนเราก็ส่งขนมมาอีกแล้ว อันนี้นาฬิกาเพื่อนเรา
เธอ น้ำนายเคย
ผิวดำมาก
น้ำนายเคยเห็น
เฮ้ยเค้ก โอเคเดี๋ยวเรา
ขอกินหน่อยเค้ก
เราจะนอนนะคะโอเคตอนนี้เราจะไปแล้วบ๊ายบาย
นอน บ๊ายบาย
เดี๋ยวเจอกันใหม่ที่เราเพิ่งหยุดไปนะคะหลังจากเราได้กินไปแล้วนะคะ เมื่อกี้บอกจะไปหลับก็ไม่ได้หลับ อันนี้คือป้ายชื่อของเราค่ะ อุ้ยมันกลับด้านอ่ะทุกคนทำยังไงมันกลับด้าน นี่เห็นไหมทุกคน มีใบชื่อเรานะคะ อันนี้เพื่อนเราชื่อน้ำ นี่เป็นโทรศัพท์เพื่อนเรา
โอ้ยฉันถ่ายวิดีโออยู่
ทุกคนมันจะเป็น
เล
ไอ้นี่ก็ส่งขนมอย่างเดียวเลยขอบคุณ
ขอกินด้วยเค้ก
เออเขาหกขนมมา
โอ้โหมือขายหัวยืน
เอาอยู่ในรถทัวร์ เดี๋ยวเดี๋ยวกลับกล้อง อันนี้บรรยากาศก็สวยๆ ไม่ได้ปิด ไม่ได้ปิดทำ
มีเทควันโดด้วยอ่ะ
อุ้ยเหรอเยี่ย
ขอถ่ายฉันหน่อยเคฟเคขอถ่ายหน่อย
เราชอบป้ายมากเลยอ่ะ
เอ๊ะ
อันนี้เคเคขึ้นมาอยู่ข้างบนมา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 เดี๋ยวฉันรอถ่ายอยู่ แหมบูนี่คือเพื่อนเราค่ะ หันมาหน่อย เออ
บิว
เห็นเพื่อนฉันไหม โอเค โอเคเห็นแล้ว
ขนมเลย
นี่ นี่ค่ะ แต่ละคน แต่ละคนก็มีแต่คนกินกิน
นี่เธอของฉัน
อันนั้นก็กิน กินโชว์กล้องด้วย เมื่อกี้เรากิน
แปดนาฬิกาเหลือ
เมื่อกี้เรากินมือเพื่อนไปนะคะ
ทำไมเขาเห็นคลิป
โจหันมาหน่อยข้างบน ฉันถ่ายคลิปอยู่
สวยจ้ะ
หวัดดี โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะมาถึงช่วงคุยกับเพื่อนแล้วก็อัดไปด้วย โอเคค่ะ เริ่มอะคุยอะไรบ้างไง
มันมัน ทุกคนเคยเห็นคลิปนี้ป่ะมันมันมันจะเป็นแบบแบบอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เพื่อนกินแล้ว
นั่นนะ
แล้วก็ให้เพื่อนกินอ่ะ แล้วเพื่อนก็ถ่ายคลิปเลยแล้วก็แล้วก็เพื่อนก็
หนูมีเกมห้าเกม
อร่อยแล้ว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 ยาเพื่อน
ฉันเรามีสิว
เสร็จแล้วบ๊ายบายยายหนูทำงานนิ่มที่เสียงขนส่งหนึ่งเก้าแปดแปด
โอเค โอเค เดี๋ยวเราหันมาดูเพื่อนบรรยากาศเพื่อนเราค่ะ กินอย่างเดียวเลยเพื่อนเราก็ โอ้โห
เดี๋ยวอีหัวจะมุดกระเป๋าอยู่แล้ว
แล้ว โอเค บ๊ายบาย อุ๊ย อุ๊ย เออ
นี่น้ำ
ปุยโอ๊ย ถึงแล้ว โอเค โอเค บรรยากาศข้างในนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ ดูจากข้างนอกนะคะ บรรยากาศรถ รถทัวร์คันอื่นๆ ก็เริ่มมากันแล้วนะคะ โอเค
สวยเนาะ
โอเคค่ะตอนนี้นะคะ เพื่อนเราก็จะลุกอยู่แล้วนะคะ ดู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 
น้ำนายเราไปถ่ายตรงนี้กันนะ
อะไรอะ
แต่เราต้องแอบน้ำมนต์ไป
นี่นี่ดูหน้าเพื่อนเรา
หรือว่า
โอเคบ๊ายบายเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันทีหลังแล้วเราจะเอา
บาย
รูปมาโพสต์บ่อยๆบ๊ายบาย
แต่ขนม
เขาลงกันแล้วทุกคนเขาลงกันแล้วเขาลงแล้วอันนั้นครูเราครูแบงค์เห็นไหมเห็นไหม โอเคมาดูที่อื่นตอนนี้เป็นรถทัวร์นะคะเอ้ยตัวนั้นมีคนกำลังมาเออเออวิ่งวิ่งเอาวิ่งเข้าไปเอาวิ่งใส่เกียร์โอเค ไปแล้วไปแล้วไปไป เกือบชนอ่ะ โอเคเรากำลังจะลงแล้วนะคะทุกคน จะลงแล้วล่ะ
ลงอะไรล่ะ
จะลงจะลง
เออจริง
เฮ้ยเรากำลังจะลงแล้ว
จอดตรงไหนดีอะ
โอ้ยทุกคนเรากำลังจะลงแล้วโอเคเขาลงกันแล้วค่ะว้าย มาแล้วทุกคนมาแล้วมาแล้วอี
เฮ้ยแต่ตะเกียงมันมีไฟสีฟ้า
ใช่อันนี้ บอร์
ไลฟ์สดไลฟ์สด
เดี๋ยวไลฟ์ให้โอเคใน YouTube
เฮ้ยไปสั่ง
อันนี้เบอร์สี่ทุกคนไอ้นี้
คือ อะไรนะมีน้ำอะไรบ้างอะที่ราคาแบบถูกที่สุด
ตกแล้วนมนมนมสดนมสด
สดกี่บาท
ห้าสิบหกสิบได้แหละไปดูก่อน เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันทุกคนค่ะ ทุกคนตอนนี้ไม่มีที่นั่งเลย ที่นั่งเต็ม คือตอนนี้เราไม่มีที่นั่ง ดื้อดื้อดื้อ
ปิดโทร
เราไปหาที่นั่งกัน ไอมิก เมื่อกี้เพื่อนเรา แล้วทุกคน เอ้ย อะไร บังหน้า บังหน้า เกือบตก ที่นี่อยู่ที่ art art พา ชื่ออะไรวะ art paradise เออ อะไรอะ เราได้
เข้ากล้องสู
เราได้แล้วนะคะหนู
ไอ้ไว้
เฮ้ย อร่อยนะทุกคนเพื่อนมา เฮ้ยวิปเขาเป็นวิปวิปกระป๋อง เอ้ยวิปนุ่ม ชมพูกี่บาทวะแปดสิบ โคตรแพง แปดสิบ แกะให้หน่อย กูแกะไม่เป็นเฮ้ยจะเริ่มอ้าว แล้วครูให้ซื้อเหรอ ครูให้ซื้อเหรอ ฮะ ซื้ออะไร เนี่ยครูให้ซื้อเหรอ ไม่ซื้อทำไม มาซื้อหน่อยหน่อย แล้วมาวางผม โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราผสมวิปครีมมาแล้ว
เดี๋ยวถือให้มา
อร่อย ไอ้ตั้มกูกลับไปลง YouTube นะ โดนนะ
กูเจอ เอาไปบุกเข้ากล้อง
ไปพูเข้ามา
เอาไลฟ์สด
ไหล
ไปพูดเดินเข้ากล้อง
ถ่ายรูป
ฟังเสียงด้วยฟังเสียง
เฮ้ยอร่อย
ยัง
คืออร่อยมากอ่ะทุกคน ทุกคนเพื่อนเราไปปิดอีกแล้วอ่ะ
ดีดีดีแล้วไปเอาเลย
Art in Paradise
Oh, no drink allowed. Outside first. Go there first.
ชื่ออะไรวะ เดี๋ยวไปรับ
有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。有你在，Baby you are my light，你点亮我的爱，Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. It's in the way you touch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head. Every time you move,
มา photo shot ก่อน
you're looking like you're dancing. I think that you could have it.
เอ๊ ถ่ายรูปถ่ายรูป
Everything you do,
มามามา
I wanna do it with you. Don't ever wanna miss you.
โอเค ต่อไป นี่นี่
I'm swimming in everything you said.
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
I'm thinking about jumping in it.
โอเค
Said I got you skinny dipping deep inside my head.
แอควาเรียม
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head.
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งบังเพื่อนอ่ะ จมน้ำหนึ่งคน จมน้ำหนึ่งคน จมน้ำเออ ไปต่อไป
I'm swimming in everything you said.
นี่จะ ออกแล้ว
I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head.
นั่งนั่งก่อน เออ นั่งเลย โอเค ต่อไป ต่อไปตรง นี้บิวบิว
It's in the way you touch me.
ทำท่าเดิม
I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up.
โมนาลิซา
But one of those things you got me caught in a day.
มาใครก็ได้จับรองเท้า ด้วย อีกคนนึงจับ รองเท้าข้างนี้เพื่อจะให้ออก
I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping
มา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 
in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said.
แก้วโอเค
I'm thinking about jumping in it.
เซิร์ฟ
Said I got you skinny dipping deep inside my head, inside my head.
เซิร์ฟเซิร์ฟเอวา เอวาอะไรเดินน้องอุ้ยน้ำมันตกใจ เดินมาเองมา
Every time you move,
ก็กูไม่เห็นมึง อ่ะ
you're looking like you're dancing.
มาตรงนี้ตรงนี้
I think that you could have it.
ภาพเด็กแป๊บยืมยืมขอถ่ายกีตาร์ฟรีรถภาพเด็ก
Everything you do, I wanna do with you. Don't ever wanna miss you.
ขอถ่ายแป๊บข้าวข้าว
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping deep inside my head.
ตรงนี้ก่อน ตรงนี้ก่อน
I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Said I got you skinny dipping Inside my head, inside my head.
น่ารัก โอเค มาสามเริ่มแล้ว
ถ่ายพวกผู้ชายแก้ผ้าดิ
อย่า
ไปเร็วมึงไม่ถ่ายพวกกูกูกำลังเล่นละครอยู่
มันทำอะไรวะเนี่ย
ตอกกันอยู่ เขาตอกกันอยู่
ไอ้นั่นก็ขับจักรยาน อุ้ย อ้าวศพลุกได้ ไป
เราต้องเข้าบ้านนะคะ ไม่ต้องช่วยมัน
จะถ่ายจะถ่าย
ไม่ต้องช่วยมัน กลับบ้าน
กลับที่พักเรา
ตอนนี้ผู้ประกาศได้รับแจ้งความ
ไปส่งน้ำต่อรอบที่สองค่ะ
อีกแล้ว ซึ่งเรากำลังจะกลับนะคะ ดูเพื่อนเรากินดิ
แล้วกำลังกินเบอร์เกอร์ทำเบอร์เกอร์อยู่
ถ้าเราทำเบอร์เกอร์เดี๋ยวเราเอาให้ดู เบอร์เกอร์เพื่อน อันนี้เป็นเบอร์เกอร์เพื่อน ซึ่งเราจะมาย่างเขากินนะคะ
แต่ทำไมอะ ทำมะเขือเทศ
โอเค ตอนนี้นะคะเราก็จะมาแย่งน้ำเพื่อนกินกัน
อ่ะละ กินอะไรนะน้ำ
เดี๋ยวน้ำหมดแล้วเนี่ย ไป
กินนมเปรี้ยวไหม
กินดิ
แล้วเธอ